มาดูนะครับพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1นะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้าเหมือนกันที่ปลูกใน ชุมชนในท้องถิ่นของเรา ลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวเจ้าพันธุ์ปทุมธานี 1นะครับ เป็นข้าวเจ้าสูงประมาณ 104 ถึง 133 เซนติเมตร ไม่ไวต่อแสงนะครับนั่นก็คือจะมีระยะเก็บเกี่ยวที่นานพอสมควร อายุเก็บเกี่ยวประมาณ 104 ถึง 126 วัน ทรงกอเนี่ยนะครับเป็นกอตั้งมีใบสีเขียวกาบและใบ กาบใบและปล้องก็สีเขียวเหมือนกันนะครับ ใบจะมีขนด้วย ใบธงทำมุม 45 องศากับคอรวงข้าว รวงข้าวอยู่ใต้ใบธง เมล็ดข้าวเปลือกมีสีฟางและมีขนและมีหาง นี่ลักษณะของหางเห็นไหมครับหางข้าวหางของเมล็ดข้าว แต่ละพันธุ์ก็จะแตกต่างกันไปนี่คือพันธุ์ข้าวเจ้าพันธุ์ ปทุมธานี 1นั่นเอง ครับ ข้าวปทุมธานี 1เป็นแบบนี้นะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าพันธุ์ปทุมธานี 1นะครับ นะครับ ข้าว ที่อยู่ในชุมชนของเราที่เป็น ข้าวเจ้าเนี่ยก็จะมีข้าวกข15และข้าวพันธุ์ปทุมธานี 1มาดูลักษณะประจำพันธุ์นะครับ ระยะพักตัวของเมล็ดนะประมาณ 3-4 สัปดาห์ ข้าวเปลือกเนี่ยนะครับความยาวคูณความกว้างคูณความหนาก็คือ 10.5 คูณ 2.4 และ คูณ 1.9 มิลลิเมตร เมล็ดข้าวกล้อง ความยาวคูณความกว้างคูณความหนาเมื่อสีเสร็จแล้วนะครับ สีเอาเปลือกออกแล้วนะ 7.6 คูณ 2.1 คูณ 1.7 มิลลิเมตร มีปริมาณอะมิโลสนะครับ 15-19% คุณภาพข้าวเมื่อสุกแล้วจะเหนียว นุ่มเหนียวมีกลิ่นหอม นะ เป็นข้าวเจ้านะครับ ผลผลิต ประมาณ 650 ถึง 774 กิโลกรัมต่อไร่นะครับให้ผลผลิตที่สูง นะเมล็ดเนี่ย คล้ายกับพันธุ์ ข้าว หอมมะลินะหรือข้าวดอกมะลิ 105 นะ ต้านทานเพลี้ยกระโดดเพลี้ยสีน้ำตาลและเพลี้ยกระโดดหลังขาว ต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งข้าวนี้จะมี ลักษณะพิเศษคือต้านทานโรคต่างๆนะครับซึ่งในชุมชนของเราก็นำมาปลูกเช่นเดียวกัน ข้อควรระวัง นะครับ ค่อนข้างอ่อนแอกับเพลี้ยจักจั่นสีเขียวโรคใบหงิกและโรคใบสีส้ม นี่คือข้อควรระวังสำหรับข้าวพันธุ์ปทุมธานี 1 นะครับข้าวปทุมธานี 1นะครับ เหมาะสำหรับปลูกในเขตชลประทานในภาคกลางนะครับแต่ในชุมชนของบ้านเราก็นำมาปลูกเพราะว่า ชุมชนบ้านเราก็มีนะครับ ชลประทานที่ดีมีน้ำตลอดปีเลยนะครับสามารถปลูกได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากนะครับนี่ตามที่อยู่ที่ขึ้นนี่เลย ซึ่งมีข้อมูล ภาพและ เนื้อหา ที่เราสามารถนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวในชุมชนนะครับ เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวเจ้า พันธุ์ปทุมธานี 1นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดี เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ